เป็นกระเบื้องผนัง แต่ต้องเอาแช่น้ำไว้ก่อน เพราะกระเบื้องผนังนี่ มันจะ ดูดปูนจะทำให้ปูนแห้งเร็ว ต้องเอาแช่น้ำไว้ เราไม่ได้ใช้ปูนกาวปู เอาปูนธรรมดาปูมันก็เลยจะแห้งเร็วหน่อย เอากระเบื้องแช่น้ำไว้ก่อน อันนี้ส่วนที่ปูไปแล้ว ปูไปได้สัก12 แผ่น13 แผ่นแล้ว แต่ไม่มีแนวนะไม่ได้ขึงเอ็นไม่ได้ขึงแนวไม่ได้หาฉาก ตามแนว ไม่มีเอ็นนะ ปกติช่างเขาจะดึงเอ็นแต่อันนี้มันช่างใหญ่ไม่ต้องดึงเอ็น นี่ เขาได้อยู่นะ เป็นกระเบื้องผนังขนาด นี้20ด้านนี้25แต่มาปูพื้นดู ว่ามันจะแข็งแรงวะ มันคงไม่แตกหรอกมั้ง ใครเคยปูมั่งเอากระเบื้องผนังมาปูพื้นนี้ใครเคยทำไหม ใครรู้ช่วยบอกทีว่ามันพ้นไหม หรือแตก แต่ ปูนเต็มๆก็ไม่น่าแตกกันนะ ปูนเต็มแผ่นหน่อยคงไม่แตก ไม่รู้เขาช่างเขา ดึงเอ็นหรือเปล่าแต่ผม ไม่ใช่ช่าง ก็เลยไม่ต้องดึงเอ็น ปูไปตามนั่นเนี่ยแนวนั่นเนี่ย ร่องไม่ตรงก็ช่างมัน ปูไปก่อน แนวก็โอเคอยู่นะ แนวตรงกันอยู่นะ